ดีค่ะ มาพบกับ JK นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ วันนี้นะคะเรามาแนะนำให้ชมกับ Honda City นะคะ คันนี้ราคาเพียง 48,000 บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้ให้ไวเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาไปใช้งานอยู่นะคะ ราคาย่อมเยาค่ะ พอกับมอไซค์เลยทีเดียวนะคะ ขับขี่ได้สบายค่ะ ทางใกล้ทางไกลไปได้สีสันโดยรวมก็ไม่น่าเกลียดนะคะ ยังฉ่ำยังเงาอยู่ ภายในก็สวยสะอาดค่ะทุกท่านกระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยเป็น power ด้านในเป็นเบาะหนังนะคะ ดูแลรักษาความสะอาดง่าย และสวยด้วยนะคะ เครื่องยนต์หัวฉีดค่ะเกียร์ออโต้แอร์เย็นค่ะภาษีพรบปี 65 นะคะ ยังสามารถต่อใช้งานกันได้ปกติค่ะ มีเล่มเอกสารให้ครบเลยนะคะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะท่านสามารถติดต่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับผู้ขายได้ด้วยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้ท่านที่สนใจใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ